ทรงพระเจริญ พระองค์ ทรงพระเจริญ ตอนนี้พระองค์ท่านดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
คนนี้คนไทยหรือเปล่า คนไทย คนไทยไม่ใช่คนไทย
คนไทยค่ะ
แต่มีเชื้อชาติอินเดียค่ะ มีเชื้อชาติอินเดีย
มีข่าวลือร้ายๆมากมายว่า มีความขัดแย้งระหว่างพระขนิษฐาสองพระองค์ คือพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ว่าใครจะได้สืบราชบัลลังก์และเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ด แต่บ่ายวันนั้นพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรเสด็จไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อทรงเยี่ยมพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ผู้ที่เผยแพร่ข่าวลือที่ไม่ดีเช่นนี้ควรรู้สึกละอายใจ เมื่อพระองค์เจ้าทีปังกรก้าวลงจากรถเข้าสู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เสด็จทรงเดินเร็วมาก พระพักตร์ทรงห่วงใยในพระพลานามัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หลังจากออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ สามสิบ นาที ทุกคนก็เห็นเจ้าชายทรงมีความสุขมาก ทรงเดินช้าๆ บางทีพระองค์เจ้าทีปังกรก็ทรงเห็นว่าพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงตัวและทรงหายดีแล้วในระดับหนึ่ง ในบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เข้าเฝ้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา มีเพียงพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเท่านั้นที่ทรงหยุดสนทนากับทุกคน มีคนทูลถามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเกี่ยวกับพระอาการของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงประทับยืนและรับสั่งว่า พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ด้วยพระดำรัสดังกล่าว พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจึงทรงช่วยคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เมื่อวานนี้ คนไทยทุกคนได้เห็นพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงแสดงให้คนไทยเห็นว่าพระองค์โตแล้วจริงๆ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไม่ใช่เด็กอ่อนแออีกต่อไป การที่พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนทำให้เห็นภาพของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวรรณดีในอดีต เป็นสไตล์ที่จริงใจเรียบง่าย เจียมเนื้อเจียมตัว และไม่หยิ่งผยอง ดังนั้นเมื่อบ่ายวานนี้ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทำให้เราทราบข่าวพระอาการประชวรของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ พร้อมเสด็จกลับวังหลวง